เด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจอกับคุณครูมิ้นอีกแล้ว เราจะมาเรียนในแบบฝึกหัดทักษะภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษาอังกฤษเล่มสีเขียวขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ สิบเอ็ด และหน้าที่ สิบสอง ค่ะ เด็กขาเด็กๆสังเกตเห็นภาพอะไรเอ่ย ว่ายน้ำอยู่ ถูกต้องค่ะ ภาพปลานั่นเอง ปลาภาษาอังกฤษมี F I S
Fish.
H อ่านว่า
Fish.
แปลว่าปลาค่ะให้เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ กุ้งนะคะ ภาษาอังกฤษมีตัว S H R I M P อ่านว่า
Shrimp.
อีกหนึ่งรอบนะคะ
Shrimp.
แปลว่ากุ้งค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตเห็นภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เสือ เสือภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายังไงนะ เก่งมากเลยค่ะ เสือภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะ ให้เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ T I G E R อ่านว่า
Tiger. Tiger.
อีกหนึ่งรอบนะคะ
Tiger.
แปลว่าเสือ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นรูปอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ สิงโตนั่นเอง สิงโตภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สิงโตภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ L I O N อ่านว่า
Lion.
อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆออกเสียงตามนะคะ
Lion.
แปลว่าสิงโต เด็กๆคะ รูปภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ลิงนั่นเอง ลิงภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายังไงนะ เก่งมากเลยค่ะ ลิงภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ M O N K E Y
Monkey.
อ่านว่า
Monkey.
อีกหนึ่งรอบนะคะ
Monkey.
แปลว่าลิงนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเด็กๆเห็นภาพอะไรเอ่ยกำลังกระโดดข้ามรั้วเลย ถูกต้องค่ะ แกะนั่นเอง แกะภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายังไงคะ เก่งมากเลยค่ะ แกะภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ S H E E P อ่านว่า
Sheep. Sheep.
ให้เด็กๆพูดตามนะคะ
Sheep.
แปลว่าแกะนั่นเองค่ะ ว้าว ตัวอะไรนะคะเด็กๆ น่ารักจังเลย ถูกต้องค่ะ กระต่ายนั่นเอง กระต่ายภาษาอังกฤษ ออกเสียงว่ายังไงคะ เก่งมากเลยค่ะ กระต่ายภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะ R A B B I T
Rabbit.
อ่านว่า
Rabbit.
อีกหนึ่งรอบนะคะ
Rabbit.
แปลว่า กระต่าย เด็กๆคะเด็กๆสังเกตเห็นภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ งูนั่นเอง งูภาษาอังกฤษออกเสียงว่า เก่งมากเลยค่ะ งูภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ S N A K E อ่านว่า
Snake.
อ่านว่า
Snake.
แปลว่างูนั่นเองค่ะ เด็กๆคะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ แล้ววงกลมภาพที่สัมพันธ์กับคำที่คุณครูอ่านนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ C A T อ่านว่า
Cat.
แปลว่า แมวนั่นเองค่ะ เด็กๆก็หยิบดินสอขึ้นมา
Cat.
แล้วก็วงกลมรูปแมว แบบนี้นะคะให้เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ D U C K อ่านว่า
Duck.
อีกหนึ่งรอบนะคะ
Duck.
แปลว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เป็ดนั่นเอง ก็เด็กๆก็หยิบดินสอขึ้นมา
Duck.
วงกลมรูปเป็ดนะคะ เด็กๆคะให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ B E A R อ่านว่า
Bear.
อีกหนึ่งรอบนะคะ B E A R อ่านว่า
Bear.
แปลว่าอะไรคะเด็กๆ หมีนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
Bear.
เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาแล้วก็วงกลมรูปหมีนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตเห็นภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ภาพปลานั่นเอง ปลาภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะ เราเพิ่งเรียนผ่านไปเมื่อกี้เอง อ่า มีตัว F I S H ออกเสียงว่า
Fish. Fish.
เด็กๆคะ เด็กๆคิดว่า ตัวภาษาอังกฤษที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ คือตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ตัว F นั่นเอง เด็กๆก็นำตัว F มาเติมให้ถูกต้องนะคะ เราก็จะอ่านออกเสียงว่า
Fish. Fish. Fish.
เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตเห็นภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ภาพสิงโตนั่นเอง สิงโตภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Lion. Lion.
เด็กๆคะ ตัวภาษาอังกฤษข้างหน้าตรงนี้มันหายไปค่ะ เราจะนำตัวอะไรมาเติมข้างหน้าคะ ถึงจะอ่านออกเสียงว่า
Lion.
ตัวอะไรคะ ระหว่างตัว T กับตัว L ถูกต้องค่ะ ตัว L นะคะ เราก็จะนำตัว L ลงมาเติมข้างหน้า ให้ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะอ่านออกเสียงว่า
Lion.
ซึ่งแปลว่า สิงโตนั่นเองค่ะ
Lion.
เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตเห็นภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ลิงนั่นเอง ลิงภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะ มีตัว M O N K E Y อ่านว่า
Monkey.
แต่เอ๊ะ ตัวภาษาอังกฤษหายไปค่ะเด็กๆ เราจะนำตัว N หรือตัว M มาเติมคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ตัว M นั่นเอง เราก็จะนำตัว M มาเติมให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ แล้วเราก็จะอ่านออกเสียงพร้อมกันว่า
Monkey.
เด็กๆ อ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ
Monkey. Monkey.
ซึ่งแปลว่า ลิงนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเด็กๆสังเกตเห็นภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ภาพกระต่ายนั่นเอง กระต่ายภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Rabbit.
มีตัวอักษรคือตัว R A B B I T แต่เอ๊ะตัวอะไรหายไปคะเด็กๆ อ่า เด็กๆคะเด็กๆจะนำระหว่างตัว R กับตัว V เด็กๆจะเลือกตัวอะไรดีคะ ถูกต้องค่ะ ตัว R นั่นเอง เด็กๆก็จะนำตัว R ลงมาเติมให้ถูกต้องแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะอ่านออกเสียงว่า
Rabbit.
แปลว่ากระต่ายค่ะ
Rabbit.
เด็กๆคะจบบทเรียนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบเอ็ด และหน้าที่ สิบสอง นะคะ